ครับขณะนี้ผมอยู่กับท่านจัตุรงค์เสริมสุข นะครับท่านสมาชิกวุฒิสภา นะครับซึ่งท่านได้ให้เกียรติกับทางการของเราในการให้สัมภาษณ์ในเรื่องของ คณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศการจัดทำดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติวุฒิสภาท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตท่านแนะนำตัวอีกทีหนึ่งครับท่านครับ
ครับผมจตุรงค์เสริมสุขนะครับเป็นสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็เป็นคณะกรรมการในโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบ ประชาชน ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยจังหวัด อุทัยธานีนครสวรรค์พิจิตรสุโขทัยอุตรดิตถ์แล้วก็พิษณุโลก ครับ
ครับผมในภารกิจของทางวุฒิสภาที่เดินทางมาในครั้งนี้ในภาพรวมครับ โครงการเป็นอย่างไรพอให้ท่านจะได้สรุปย่อๆให้พวกเราได้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับท่านครับ
ครับครับยินดีครับ มีสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกเล่าให้กับทางประชาชนได้รับทราบนะครับว่า ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยประชาชนจะไม่ทราบมาก่อนเลยว่าทาง วุฒิสภามีโครงการเกี่ยวกับเรื่องสมาชิก วุฒิสภาพบประชาชน 76 จังหวัดทั่วประเทศ ไม่ได้หมายความว่าสมาชิกวุฒิสภา 250 ท่านเนี่ยจะเดินทางไปทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศนะครับแต่ว่าเราจะแบ่งคณะกรรมการเป็นภาคไปภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานตอนบนตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออก นะครับก็มีสมาชิกแบ่งไปอาจจะเป็นกลุ่มละ 20 ท่านบ้าง 30 ท่านบ้าง 15 ท่านบ้างก็รับผิดชอบเป็นเขต นะครับเขต สำหรับผมเองเนี่ยอยู่ในเขตของภาคเหนือตอนล่าง ตามจังหวัดที่ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องนำเรียนเพิ่มเติมว่าสมาชิกวุฒิสภาไปทำอะไร ภาคเหนือตอนล่างตอนบนภาคอีสานไปทำอะไร นะครับคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ที่ก่อเกิดขึ้นมา ก็เพื่อที่จะให้สมาชิกวุฒิสภาได้มีโอกาส ไปเคาะประตูบ้าน เพื่อจะให้ได้มีโอกาสได้รับทราบ ปัญหาของประชาชนทั้งหมดในเขตพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ ทุกตำบลทุกอำเภอ และทุกจังหวัด ที่ตนเองรับผิดชอบอยู่นะครับ ไปเคาะประตูให้ทราบปัญหาเพื่ออะไร เพื่อที่จะเอาปัญหานั้นเนี่ย มาละลายกันตรงนั้น ละลายกันที่อำเภอนั้นที่จังหวัดนั้น แล้วก็ปั้นขึ้นมาใหม่ ให้มันเป็น ความถูกใจเป็นความดีใจความชอบใจให้มันเกิดความเป็นธรรมแก่ประชาชน ที่ ปัญหาของเขาที่ผ่านๆมาไม่ได้รับการแก้ไข นี่คือวัตถุประสงค์ของการไปเคาะประตูบ้าน นะครับ ฟังตรงนั้น นัดกันตรงนั้น นัดหมายกับเจ้าหน้าที่ของที่เป็นหน่วยงานของรัฐในอำเภอนั้นในจังหวัดนั้น แล้วก็นัดหมายของผู้ตรวจการของสำนักนายกรัฐมนตรีไปด้วยกัน ไปรับฟังปัญหา โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมีนายอำเภอนายกอบตนายกเทศมนตรีตำรวจข้าราชการทุกฝ่าย ที่เกี่ยวข้อง กับปัญหาทั้งหมดเนี่ย ก็จะมาตอบคำถามประชาชน วิธีการเราทำยังไงครับ เมื่อเรารับทราบปัญหาแล้วเรานัดหมายเจ้าที่ทุกฝ่ายแล้วตามกำหนดวันเวลาเนี่ยทุกฝ่ายเข้ามารวมกันในห้องประชุม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้ประชาชนที่เขา ร้องเรียนมาหรือที่เราไปเคาะประตูเจ้าหน้าที่ของเราไปเคาะประตูและได้รับทราบปัญหาแล้วเนี่ย ให้เขาออกมาจับไมโครโฟนพูด กลางที่ประชุมเลย แล้วเราก็จะเชิญหน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบออกมาตอบคำถามตรงนั้นเลย
อืม
ว่าท่านรับทราบปัญหานี้ไหมท่านจะแก้ไขปัญหาอย่างไรมีวิธีการอย่างไรใช้ระยะเวลาเพียงใด นะครับให้ปัญหามันจบตรงนั้นถ้าแก้ได้ตรงนั้นแก้ทันทีถ้ายังไม่ได้ก็แก้เป็น step เป็นขั้นตอนไป แล้วทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายอำเภอฝ่ายจังหวัดทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายวุฒิสภา ฝ่ายผู้ตรวจการสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบในเรื่องนั้นๆก็จะมีการตามงานกัน นอกจากนี้แล้วเนี่ยประชาชนที่ร้องเรียนมาในหมู่บ้านนั้นตำบลนั้นอำเภอนั้น ท่านก็จะอยู่ในกลุ่มไลน์ของเรา จะมีการคุยกันตามงานกันตลอดเวลา จนกว่างานนี้จะจบ แล้วเราจะตามงานทุกๆ6 เดือนต่อครั้งเราจะเดินทางลงไปดู
อืม
สิ่งที่จะได้ต่อมาก็คือว่า ถ้าเราไปเจอปัญหาว่าตรงนี้ มันติดขัดตรงข้อกฎหมาย เราก็จะเอาปัญหาตรงนี้เนี่ยมาหารือกัน แล้วก็ส่งเรื่องให้กับรัฐบาล รัฐบาลก็จะได้นำไปพิจารณาในคณะรัฐมนตรีปรึกษาหารือกับทางคณะกรรมการกฤษฎีกาและหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะมีการแก้ไขปรับปรุง กฎหมายเป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. 2560 นะครับกฎหมายเนี่ย มีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้างแก้ไขบ้าง กฎหมายฉบับไหนควรจะยกเลิก ควรจะออกกฎหมายใหม่มาอย่างไรให้มันเกิดความเป็นธรรมกับประชาชนอันไหนที่ล้าสมัยให้ยกเลิกไป ฉะนั้นอยู่ๆเนี่ยจะไปนั่งคุยกันในสภาคณะรัฐมนตรีจะไปปรึกษาหารือกัน จะไปคุยเฉพาะนักกฎหมายคุยเฉพาะฝ่ายการเมืองหรือว่าคุยกับเฉพาะกันเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ว่าถ้าไม่ได้ลงลึกเข้าไปในครัว ไม่ลงลึกไปนั่งจับเข่าคุยกับชาวบ้าน เราไม่เห็นปัญหา เมื่อไม่เห็นปัญหาแล้วคนที่ออกกฎหมายเนี่ยที่แล้วมาเนี่ยมักจะออกกฎหมายด้วยแนวคิดวิธีคิดของตนเอง
ครับ
มันก็ไม่เจือสมกันประชาชนไม่ได้ประโยชน์นี่คือสิ่งที่สมาชิกวุฒิสภากำลังทำอยู่ในขณะ